อุตส่าห์ได้หยุดงานมาเที่ยวทั้งทีอะแม่งต้องขึ้นเขาเข้าป่าตลอดเลย ไอ้ท็อป มึงไม่คิดจะพากูไปทะเลมั่งเลยเหรอวะ
เอ้าไอ้นี่ แล้วไอ้หมาตัวไหนมันบอกว่าไปทะเลแล้วแม่งกลัวตัวดำวะ สัตว์
กูแค่บอกว่าไม่อยากตากแดดเว้ย ไม่ได้บอกไม่อยากไปซะหน่อย
อ้าวเหรอ งั้นก็ช่วยไม่ได้เว้ย มึงอยากไม่ชัดเจนเองนี่หว่า <laughs>
<laughs> มึงเถียงมันไม่ขึ้นหรอกไอ้กาย แดกหมูปิ้งของมึงไปเงียบๆเหอะ
มึงก็อีกตัว ชอบนักล่ะเข้าป่งเข้าป่าเนี่ย ตามใจมันอยู่ได้ เออ
เฮ้ย เข้าป่านี่มันดีนะเว้ย อากาศก็เย็นสบาย แถมสดชื่นสบายปอดอีกต่างหาก <laughs> ฮ่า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 
ดีกับผีสิ นี่มึงแอบมีเมียเป็นนางไม้อยู่หรือป่านะไม่บอกพวกกูหรือเปล่าวะ ถึงได้ชอบมาจังอีป่าเนี่ย
มึงอยากในมั่งปะล่ะ เมียนางไม้น่ะ กูช่วยติดต่อให้เอาเปล่า <laughs> ฮ่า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 
กูว่านางไม้มันคงไม่นะ แต่ถ้าเป็นนายไม้ล่ะไม่แน่ <laughs>
นายไม้บ้านป้ามึงดิ เขามีแต่ลูกกระเทวาเว้ย มึงไปขุดมาจากไหนวะ
ก็แถวแถวนี้แหละ
ไอ้กาย มึงรู้ไหม แถวนี้แหละ ที่เคยมีคนหายตัวไปอย่างลึกลับอ่ะ
มึงว่าไงนะ
จริงเหรอมึง แล้วมันหายกี่คนวะ
สามคนว่า เขาว่า พวกนั้นถูกผีแม่ม่ายลักพาตัวไปทำผัวนะ
มึงพูดจริงเหรอวะไอ้ท็อป
เฮ้ยกาย มึงต้องได้เห็นหน้าตัวเองตอนนี้ว่ะ <laughs>
ไอ้พวกบ้าหลอกกูอีกแล้วนะ มาให้กูเตะซะดีนี่ ไอ้สัส ไอ้ท็อป กูถามจริงอะ ผีแม่ม่ายมันลักพาตัวพวกนั้นไปทำผัวจริงเหรอวะ
เออ อันนี้เรื่องจริง ชาวบ้านเขาเล่าต่อๆกันมาว่ะ
เออวะ แล้วเขาเล่ากันว่าไงบ้างวะ
ไอ้นนท์มึงจะเสือกจะมาอยากรู้อะไรตอนนี้ล่ะเนี่ย
เป็นเอามากนะมึงเนี่ย <laughs>
คนในหมู่บ้านแถวนี้เล่ากันว่า ในป่าลึกแถบนี้มีผีแม่ม่ายสิงสู่อยู่ ว่ากันว่าเคยมีผู้หญิงสาวคนหนึ่ง ผัวถูกเสือกัดตาย ทั้งที่เพิ่งจะแต่งงานกันใหม่ๆ ยังไม่ทันมีลูก ทำให้นางเสียใจมาก จนคิดสั้น ผูกคอตายอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่กลางป่านี่แหละ หลังจากนั้นทุกคืนเดือนมืดก็มักจะมีผู้ชายหายตัวไปอย่างลึกลับ โดยที่แทบจะไม่เคยมีใครได้กลับมาเลย
เอี้ยแล้วมึงจะมาเล่าทำไมตอนนี้วะ
เขาว่ากันว่า ผีแม่ม่ายชอบผู้ชายที่มีรูปร่างหน้าตาดี หรือไม่ก็พวกที่มีพลังดึงดูดทางเพศสูง มันจะดูดพลังชีวิตของพวกเขาจนกว่าจะแห้งตายไปเอง เขาว่ามีหลายครั้งที่ผู้ชายหน้าตาดีหายไปจากหมู่บ้านตอนกลางคืน เพราะถูกมันตามมาจากป่า เพื่อเข้าฝันแล้วพาพวกเขาเดินเข้าป่าตอนดึกๆ
ไม่มีใครรอดกลับมาได้เลยเหรอวะ
ก็พอจะมีแหละ แต่กลับมาในสภาพเหมือนศพเดินได้อะนะ เขาว่าเป็นเพราะวิญญาณถูกผีแม่ม่ายกัดกิน ยังมีชีวิต แต่ก็เหมือนตายไปแล้ว
พอเหอะมึงขอร้องล่ะ
กูเตือนพวกมึงตรงนี้เลยนะ ถ้าพวกมึงได้กลิ่นน้ำอบกลางดึก หรือได้ยินเสียงผู้หญิงกระซิบเรียกชื่อพวกมึงล่ะก็ อย่าสงสัย อย่าไปใส่ใจ และอย่าขานรับ หรือแม้กระทั่งหันไปมองหาต้นเสียงเด็ดขาด เพราะมึงอาจโดนนางลากเข้าป่า ไปทำเป็นผัว
ไอ้ห่าเล่นเชี่ยอะไรของมึง
แล้วถ้าผู้ชายคนนั้นแม่งเป็นเกย์ล่ะ มันจะเอาเป็นผัวยังไงวะ กูยังนึกไม่ออกเลยจริงๆวะ
มาอยู่ด้วยกันเถอะ
ไอ้นนท์ ไอ้นนท์ได้กลิ่นอะไรหอมๆเปล่าวะ โอ้ ไอ้ห่าเอ๋ย ทึ่งอะไรไม่ได้ ไอ้ห่าเอ๋ย ทึ่งอะไรไม่ได้เลยสัตว์ มึง ตื่น มึง
แอนเชียอะไรของมึง กูจะนอน
ไอ้ท็อปไปไหนวะมึง
มันออกไปเยี่ยวบ้าง เดี๋ยวมันก็มา นอนต่อเหอะ
ยูหาอะไรทำไมไม่เอาไฟฉายไปด้วยวะ
มาหา ข้า อยู่กับข้า ตลอดไป
ไอ้นนท์ ทำไมป่ามันเงียบแปลกๆวะ มันเงียบเกินไปนะ มึงว่าไหมวะ กูไม่ชอบเลยวะ เฮ้ย อะไรของมึงเนี่ย จะหยุดก็ไม่บอก มึงเป็นอะไรวะ อย่างเงียบแบบนี้สิ ไอ้นนท์
มาอยู่กับข้า พวกเองต้องมาอยู่กับข้า ตลอดไป
ไอ้ท็อป ไอ้นนท์
มาอยู่กับข้า ฮิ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 